สวัสดีครับ วิดีโอต่อไปนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำนะครับ วิธีการ สร้าง Stock นะครับ ที่คล้ายๆ casting stock นะครับ โดยเราจะทำการ modify เฉพาะบางผิวนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวกำหนด ว่า บางจุดนะครับ ที่มีความหนาแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการทำงานนะครับว่า มีวิธีการทำงานอย่างไรนะครับโอเค ก่อนอื่นก็ผมจะทำการ ปิดไปนะครับ ตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่น เราจะทำการ machine ตัว upper ตัวนี้นะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ผิวนี้จะมีการ เผื่อเนื้อมานะครับ ก็คือจะมีการหล่อ หล่อตัวเหล็กให้มีความหนาเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเป็น เป็นผิว machine กำหนดเป็นผิว machine อีกทีหนึ่งนะครับ โดย บริเวณผิวนี้จะมีความหนาเพิ่มขึ้นตามเงื่อนไขที่ที่กำหนดไว้ ตัวอย่างเช่นตัว upper ตัวนี้นะครับ วิธีการก็เราจะใช้วิธีการ copy นะครับ ตัว ไฟล์ part ตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวอย่างเช่น ผม Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็ผมแก้เป็น stock นะครับ วี หนึ่ง โอเคนะครับ Enter นะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดตัว stock stock วี หนึ่ง นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการเพิ่มเนื้อเข้าไปนะครับ ในไฟล์ของตัว part นี้เลยนะครับ โดยเราสามารถที่จะเพิ่มเนื้อนะครับ ได้จากในแท็บของ เมนูคำสั่ง Shape นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Alter Operation นะครับ Face Modification นะครับก็เลือกตามนี้นะครับ Alter Operation Face Modification เอามาอีกทีนะครับ Alter Face Modification นะครับ ก็ให้เลือกเป็นโหมดแรกนะครับ ก็คือ Resize นะครับเราก็ทำการเลือก เลือกผิวนะครับ แล้วก็กำหนดค่าระยะ offset สมมุติผมบอกผมต้องการ สิบห้า มิลนะครับ ผมก็เลือกผิวไปเลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับก็คือถ้ามี offset ระยะตัวเลขเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะ กำหนดพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ผมอาจจะบอกผิวนี้ผมว่าอาจจะขอแค่ สิบ มิลนะครับเช่นบริเวณผิวนี้นะครับ เผื่อเนื้อไว้ สิบ มิล โอเคเราก็ทำการเลือก โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูสักนิดนึงนะครับ ก็ ถ้า เป็นชิ้นงานจริงๆ ก็คือเราต้องทำการกำหนดนะครับในแต่ละผิวเนี่ยให้ครบทุกด้านนะครับ จากนั้นก็ บันทึกนะครับ save กลับมาที่ ขั้นตอนการทำ CAM นะครับ ซึ่งทำ CAM ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาที่ตัวไฟล์ part ที่เราได้ทำไว้ไว้แล้วนะครับแล้วก็ เลือก Machine นะครับ โอเค ผม ติ๊ก ถูกไปก่อนนะครับ โอเค position นะครับ positioning ผมเลือกเป็น frame on frame นะครับ frame นี้กับ absolute นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะไปทำการแก้ไขนะครับจาก <coughs> สต็อกที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเต็มลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ ไปดูที่ show project tree show project tree ตัวนี้เราเข้าไป edit นะครับในส่วนของตัว stock part นะครับ โอเค แล้วก็เราใช้วิธีการ drag and drop ตัว stock ที่เราได้ทำการ offset ผิว ไว้แล้วนะครับเราก็ลากเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ frame on frame เหมือนเดิมนะครับ เฟรมนี้ รวมศูนย์กับ อ่ะ เฟรมนี้นะครับ โอเค end position นะครับ แล้วก็จากนั้น ก็ทำการ edit นะครับตัว เอ็น ซี part นะครับ จากเดิมที่กำหนดเป็นบล็อกอยู่นะครับ เราเลือกเป็น use stock นะครับ อ่าโอเค part ก็คือตัว upper นะครับ ส่วนตัว stock อ่าเราก็เลือกจะเห็นว่า มันจะมีอยู่ สอง ชิ้นด้วยกันนะครับอ่าเราเลือกเป็นชิ้น stock ก็จะเป็นชื่อเดียวกันนะครับ เป็น upper stock วี หนึ่ง นะครับ โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อยอ่าเรากลับไปที่ไฟล์ CAM อ่ะที่ไฟล์ CAM ก็จะเห็นเป็น อ่าตัว stock เนี่ย ก็จะเหมือนรูปร่างตามที่เราได้ได้ทำการแก้ไขไว้นะครับ โอเคผมเปลี่ยนศูนย์งานนิดนึงนะครับ Edit ปลด Auto ออกเลือกเป็น Absolute โอเค นะครับ เมื่อเรากำหนดตัว Stock ที่ถูกต้องแล้วนะครับ ประโยชน์ที่จะได้ก็คือ เวลาเราคลิก Machine โปรแกรมก็จะรู้นะครับว่า ระยะในการ Machine นี้อยู่ที่เท่าไหร่ ตัวอย่างเช่นอ่ะสิบห้า มิลผมใช้ Face Mill โอเค นะครับ ตัวจุดเริ่มต้นเขาก็จะเริ่มที่ระยะ สิบ บวก สิบห้า มิลตามที่ ที่เนื้อสต็อกได้ได้ทำการเผื่อเนื้อไว้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกลายนะครับอาจจะเป็น sweeping นะครับหากต้องการกำหนดนะครับ เลือก จุดอื่นๆนะครับ ผมก็ คลิกไปที่ผิว ในแต่ละจุดได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะการ การทำนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งที่ ต่างระนาบกันนะครับ ก็สามารถที่จะ machine ได้เช่นเดียวกันอย่างที่เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ โอเคครับ ลองไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ ขอบคุณครับ